ไม่แน่ใจว่ากลุ่มสังคมกับกลุ่มภาษาต่างประเทศเขาจะปรับเปลี่ยน ยังไงในเมื่อ มันซ้ำกันอยู่อย่างนี้ นะครับเพิ่งทำมาได้ 3
คือ ที่เข้าไปก็ฟังแต่เพลงมันก็จะมีเพลง
มันก็จะมีเพลงขึ้นก่อนก็เปิดเพลงขึ้นก่อน
อ่า
นะฮะ พอเวลาแค่
15 นาทีอะเนาะเด็ก 500เนี่ย
10 15 นาทีนะฮะ15 นาที
พอเด็กจะตัวนิ่งก็หลายนาทีอยู่นะฮะ
เด็ก เด็กจะนิ่งตั้งแต่ร้องเพลงเสร็จเรียบร้อยแล้วร้องเพลงสวดมนต์
<laughs> นิ่งก็ อ๋อไปทำในหอประชุมตรงนั้นเลยใช่ไหม
ครับผมร้องเพลงชาติไม่ต้องเคลื่อนย้ายอะไรทั้งสิ้นครับ
ไม่ต้องเคลื่อนย้ายใช่ไหม อ๋อนึก
เมื่อก่อนนี่อยู่หออยู่หน้าเสาธงเนี่ยมัน
โอ้ โรงเรียนผม
ไม่นิ่งมัน
ใช่ไหม
ไม่นิ่งฮะ ก็เลยต้องย้ายเข้ามาในร่มแล้วก็เปิด
พอทำกิจกรรมด้านของเสร็จก็เริ่มนี่เลยใช่ไหมฮะ
ครับเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้เปิดแต่ตอนนี้มาร้องเพลงอะไรในหอประชุมหมดเลย
ครับ
ร้องเพลงสวดมนต์สงบนิ่งอยู่ที่นี่พอเสร็จเรียบร้อยก็อาเซียนต่อ เพราะฉะนั้นก็
แล้วทั้งหมด10 ประเทศแล้วต่อไปคือยังไงฮะ
ผมก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะเตรียมความพร้อมกันอีกอย่าง
เพราะอย่างนี้หมายถึงว่ามันหนึ่งครั้งละหนึ่งประเทศถูกไหมพี่ผมเข้าใจถูกไหมฮะ
น่าจะใช่
ครับ
ครั้งละหนึ่งประเทศ พอดีอาจารย์ที่เขานำเสนอเขายังอยู่ข้างนอกอยู่